มันมาทางนี้แล้วเอ็ม
มีเล็กทริกชาร์จนะฮะ
มันมาทางนี้แล้วเอ็ม ไป สนุกละมึงอะวันนี้
แต่ เอ่อ The Doctor ฮะ
อย่าลืมกด Subscribe
ฮะ
กดกระดิ่งและคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
โอ้โห
ผมพยายามล่ออยู่พี่ปัดเลยนะผมพยายามล่ออยู่ไม่รู้มันไล่ผมไหม
ปั่นอยู่จ้ะ
มันไม่ไล่อ่ะพี่มันเมินว่ะ
เหรอ
ไม่ไล่ละ
โอเค โอเค
โอ้โหพี่ เมินผมเลย มาที่ผมเสร็จไปเลยหนีเลยไม่มันไม่เอา ผมปั่นแล้วถ้าอย่างนั้นเสียเวลา มันไม่ไล่อย่างนี้
โอ้ปั่นได้สองคน ไม่เจอโทเทมเลย
พี่ปั่นเลยนะฮะ
จะเสร็จละ แป๊บหนึ่ง
มีแฮกฟลูนะฮะเจอตัวเต็มไฟก็ถอนเลย
โอเค
เจอแล้ว
ดิดวอร์ดมันเพื่อน
สวย
เจอโทเทมไฟแล
ปั่นเลยพี่เราเล่นเกม้ไวตอนนี้
ว
ดิดวอร์ดมัน do it เอ็ม
เนี่ยอย่าลากตีนมาทางนี
โอเคมันไล่ผมแล้วพี่
้
โอเค โอเค เสร็จยัง นี่ไง
นี่มันเด็กถอนเสานี่หว่าเนี่ย ถอนเสาเอาแต้มอย่างเดียวเลยเว้ย
อืม
เบสเมนต์อยู่บ้านใหญ่นะ
ทำอะไรของมันวะนะ
เบสเมนต์อยู่บ้านใหญ่นะบ้านเล็กไม่มี basement นะมาเล่นได้เลย
ทิ้ง อย่าทิ้งดิเพื่อนไล่กูต่อดิ โอ้โหมันทิ้งอะพี่มันเมินผม
มันโอ้มันมาทางนี้แล้ว
น่าจะไปหาเนียแล้วแหละ
มันมาทางนี้แล้วเอ็ม
มีเล็กทริกชาร์จนะฮะ
มันมาทางนี้แล้วเอ็ม ไปเพื่อน
ไปสิครับผมรออะไรล่ะครับ
ถ้าเกิดพี่วนไม้ไม่ชัวร์พี่ save เลยก็ได้นะฮะ เพราะ the doctor มัน
อืม
สวยตันหน้า
ภายในสองเครื่อง
พี่ปั่นเลยพี่ปั่นเลยพี่ปั่นเลยเดี๋ยวผมชี้ไปปั่นที่อื่นให้
ได้
เฮ้ยไปไหนวะ
มันมาทางนี้
เห็นปะ
ไล่อยู่
เห็นนั่นน่ะ
เฮ้ยติดรถติดรถติดรถ
ไล่อยู่ อ้าว
เฮ้ยติดรถติดรถ
ไป
โอ้ติดรถ
เล่นเลยพี่เล่นเลย
โอเค
ฉีกไปฉีกไปฉีกไป พี่อย่าไปฝั่งนั้นเพื่อนปั่น มันน่าจะเห็นพี่ละมันวิ่งตามไปบ้านใหญ่เลยฮะ เดี๋ยวผมรอซับพี่นะ พี่เมกไปปั่นเลยพี่
กระทืบเครื่อง โอ้
มันเห็นพี่เม็กแล้วนั่นน่ะ
อืม
โดนฟรีทีนึงพี่มุมนั้นไม่มีไม้เลย
โอ้โหเฮ้ย
ฉีกหาไม้เลยพี่วิ่งหาไม้วิ่งหาไม้
ไม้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 
แถวนั้นไม่มีไม้
เออ
ไม่ทันพี่อย่าพับนะไม่ทัน เอ้ยทันเอ้ยทันว่ะ ไม้บ้านฟ้าไปละ ฉีกไปเลยพี่สวยฉีกไปงั้นแหละ
กลับ
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอเค โอเคโอเค
สวย วิ่งฉีกไปเลยพี่ฉีกไปเลยฉีกแล้วก็ออกซ้ายจะมีไม้อยู่แผ่นหนึ่ง
โอ้ยสองเครื่องนี้มันอยู่ใกล้กันเกินไปนะเนี่ย
อืม
พี่ปั่นเครื่องนึงก่อน
ปั่นไปปั่นไป
ไม่เครื่องหน้าประตูเนี่ย
ไม้
นั่นแหละพี่ปั่นอีกเครื่องนึงเลย
ไม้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 
ลงลงพี่ลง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 
เล่นบ้านเล็กได้นะอย่าเล่นบ้านใหญ่
โอ้ย เอา lightsaber ปาดคอมาเลย
ไปพี่ฉีกไปฉีกไป
โอ้ยเฮีย
บ้านใหญ่บ้านใหญ่มันไอ้นี่นะบ้านใหญ่มันไอ้นี่นะ บ้านใหญ่ basement นะ
อืมอืมอืม
ไม่รู้มันไล่ผมไหมนะไม่ไล่มันไล่พี่พี่
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ไล่
อย่าล้มนะ
โอเค
ผมไอ้นี่ผมส่องไม่ได้ตอนนี้ผมส่องไม่ได้พี่ save ไม้เลย อีกเครื่องนึงเพื่อนปั่นอยู่
โอเคโอเค โอ้ย
โอ้ไม่ทัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวไปช่วยมี
โทษนะพี่ไกลเกินไม่ทัน
เออเออ
บอลทาน
ทันปะน่ะทันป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 ะ
ไม่อุ้มอ่ะมันไล่ไล่เนียอยู่
โอเคสวยได้อยู่ถ้ามันไล่เนี่ยอย่างนี้พี่คานโล่งๆพี่อย่าคานชิดมุมผมส่องไม่ได้ คานออกหน่อยคานออกหน่อยนั่นแหละนั่นแหละคานตรงๆเลยคานไปตรงๆอย่างนั้นแหละ เอ้าพลาดอ่ะ
ไม่มองด้วย
ไม่อันนี้ผมส่องพลาดโทษโทษ
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีละดีละ
ขอสิ่งสถิตในร่างกายหน่อย
มา
เฮ้ยโทษ เอาดีฟรีไปดิทีนึงเพื่อน พี่ไปเลยพี่ฉีกไปเลยน่าจะไล่ผม
โอเคโอเค
โอ้โหไม่ไล่ว่ะมันกลับไปที่พี่
เฮ้ย
รอบเนี้ยลงได้รอบนี้ไม่พลาดแล้วรอบนี้ไม่พลาดแล้วสัญญาจะไม่พลาด
เนี่ยมันไปไหนวะ
เออเอ้ย
เช็ค ไม่ได้วะคนละด้านเลย อ๋อพี่ไม่มีแทงหลังเหรอ
มัน พี่เปิดหาไม่เจอเลยอะแทงหลังนะฮะเปิดหาไม่เจอเลย
เฮ้ย
สวยเอ็ม
โอ้โหหลุดมาหนึ่งที
เทรดล้มแทนเลยพี่เทรดล้มแทนเลยเทรดล้มแทนเลยเดี๋ยวเขาไล่พี่คนนั้นต่อแน่ๆใช่ใช่
เฮ้ยไม่ไล่มันไม่ตามนี่ว่ะ
ไม่ตามอ่ะ
พี่ต้องที่จริงพี่ต้องล้มแทนเลยอะไม่อย่างนั้น
ไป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 
มันจะซ้ำให้ตายว่ะพี่
อืม
บล็อกได้ไหมฮะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหอะไรวะ
เฮ้ย
ตีกูไม่ตีกูด้วยตีหลบยกกระบองหลบ
อือหือ
โอ้โหกดตายยากไปแล้ว มีลูกเอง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 น่าจะไม่โอ้เรียบร้อยอุ้มไม่ทันละไปปั่นเลยปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ
ไปให้เสร็จไปให้เสร็จ ไม่น่ารอดอ่ะรอบนี้
ไม่รอดแล้วพี่เป็นสุดท้ายแล้ว
เออ
ปั่นเลยเพื่อนปั่นเลยเพื่อนปั่นเลย
เอาให้เสร็จนะ
ปั่นเลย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 ทันทันทัน เดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้ ไปแล้วอ่ะพี่
มา
บาย
ไม่มีฮิวด้วยเว้ย
โอ้ยโอ้โหเดินติด ได้อยู่
โอ้ติดไอ้นี่อีก ติดประสาทหลอน เข้าเครื่องเลยเนี่ย มันตามอยู่เหรอ
อืม
ใช่อ่ะ
ใช่ใช่
ทิ้งละ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย เนี่ย ดูดีๆสิ
ไปเอ็มไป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 
อันนะ
ครับ หิวน้องเขาก่อนเลยเอ็ม
อ่า
กลับมาแล้วกลับมาแล้วพี่เนียนไว้พี่เนียนไว้พี่เนียนไว้ ผมลากไป
เนียนไม่ทันเลย
ไม่เนียนแล้ว
โนวันนั่นไง
เฮ้ยโนวัน
โอ้โห
เฮ้ยไม่เจอโทเทมเลยอ่ะ ไม่เมื่อกี้ไม่เจอโทเทมธรรมดาหรือว่าโทเทมอะไรนะ
เนี่ยเปิดประตูแล้วนะ
นั่นไงว่าละ พี่คานออกประตูได้ไหมฮะ
ไกลอยู่นะ ฟากนู้นเลยอ่ะเอ็ม เฮ้ยเนี่ยมาดึงมาดึงแล้วเนี่ย
อ่ะไม่มี
เฮ้ยเอ้า
ไม่นอนแพ้ เอาแพ้ก็ได้อ่ะ
น่าจะกลับไปแล้วนะ
อืม
ไปยังวะ
มาได้ไหมมาประตูบ้านฟ้าได้ไหม
โอเคอีกฝั่งหนึ่งเปิดละ
ไป
เพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่ออกเลย
มันน่าจะทันนะโนวันแกะแล้วอ่ะ
แกะแล้วฮะ
ตายไง
ทันมาอยู่ก่อนโอ้โห
ออกเลยเอ็มออกออก
ออกเลยพี่เดี๋ยวไม่ทัน
เออ <laughs>
หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้คลิปวิดีโอนี้อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งและทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ บ๊ายบาย